อุ้ยมันเมื่อกี้เขายังแบบ
นี่มะนาวที่ยังไม่ได้เก็บนะ
เดิน
เออเปลือกบาง
คือถ้าลูกใหญ่มันจะต้องน้ำดีแน่ๆถูกไหมแต่ถามว่านี้ลูกเล็กจะลูกเล็กให้นะ
อืม
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยลูกนี่อย่างเงี้ยถือ
มะนาวไม่มีหนามโอ้โห
อืม
นี่นะนี่ถือว่าลูกเล็กนะ
เออมีน้ำจริง
อ๋อ
<laughs> น้ำมะนาวเข้าตา
เอากระดาษนี่ทิชชู่อยู่ป่ะ
ดูดิ
อืม
บางไหม
จะไม่มาอย่างนี้นี่
หอมเออหอมมันเนี้ย
ไหน อืมกลิ่นมะนาว
แต่แต่ถ้าหอมสู้เพชรบุรีไม่ได้นะ
อ๋อ
ถ้าความหอมสู้ของเพชรบุรีไม่ได้พูดตรงๆเลยนะผมมีเพชรบุรีอยู่ด้วยเปลือกบางกว่านี้อีก
อืม
แต่ลูกมันไม่ใหญ่แล้วที่สำคัญคือต้นมันจะเป็นโรค
อ๋อ
พวกนี้ดูสังเกตว่าใบมันจะหนาแล้วมันต้านทานโรคได้ดีกว่า
อันนี้ของใหม่นะไม่มีหนามเนี่ยเอา
อืม
เอาเคยเจอมาแล้วอันเนี้ยรูดต้นได้เนี่ยนะนะรูดอ่ะ
จริงอ่ะ ไม่ไม่เคยเจอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เดินได้เนี่ยเอารูดเนี่ย
เออ
ไม่มีไม่มี
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ไหมถ้า
ไม่มี
เออ
ถามว่าเจอมะนาวนั้นนั้นเป็นไงอะ
มันอ่ะ โอ้โหนี่ถ้าบอกเพื่อนนี่โอ้โห
นะ ก็นะ
เนี่ย
ดูลูกมันดีดูลูกมะนาวสิ
ได้ได้ลุยสวนด้วยเนี่ยโอ้ยวัน
เออ
แล้วดูเนี่ยเดี๋ยวไปดูข้างใน
ยอดเลย อ่ะ
เรามาชิมก่อนในวันหลังค่อยมาใหม่
ดูข้างใน
อันนี้ต้นมะขามหวานเหรอคะ
เดี๋ยวไปดูข้างในเดี๋ยวไปดูข้างในปะ
มะขามยักษ์
เนี่ยอ่ะดูอย่างเงี้ยดูว่ามันไม่มีหนาม
มะขามยักษ์
ถ้าถามว่ามันมีไหมมันก็มีนะไม่ใช่ว่ามันไม่มี
เออ อ๋อ
แต่ว่าหนามมันน้อย
โอ้ลูกกระดกนะนะดกนะ
เออลูกใหญ่ด้วย
อ๋อ อุ้ยดูดิลูกมะนาวอ่ะมันไม่ใช่มะนาวแล้วมันเป็นส้มแล้วเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวไปถ่ายต้นโน้นดีกว่า
แต่นี่มันขายเขาก็รับใช่ไหมครับมันมันก็เขาก็
เพราะไอ้นี่คือเขาต้องการเลยสิเพราะว่าเปลือกมันบางแล้วน้ำมันดีไง
อ๋อ
อืมใช่ใช่ใช่
ลูกใหญ่ด้วยดู
แต่เนี้ยตอนเนี้ยปัญหาว่า มันออกเป็นเป็นตามฤดูกาลเข้าใจปะ
เออเนี่ยใช่ใช่
ถ้าเราทำตามมนูตามฤดูกาลเนี้ยมะนาวมันจะออกเยอะมาก
อืมใช่
แล้วลูกละบาท
อืม
อืม
แต่ถ้าถามว่าเป็นช่วงนอกฤดูกาล ลูกเล็กๆอย่างเงี้ย
ครับ
ลูกละเจ็ดบาท
อืมเนี่ยผมเลยสนใจปลูกในรองแต่ว่า
อืม
อย่าทำลอง
ในรองมัน ไม่ดีใช่ไหม
เดี๋ยวจะแนะนำให้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันคือผมจะให้วิชาความรู้ทั้งหมดได้นะแล้วถามว่าเอาวันนี้
อ๋อโอเค
เรามาคุยกันตรงนี้ก่อนว่า
ระบบน้ำระบบน้ำอันนี้
ก่อนที่เราจะทำตรงนี้ได้ก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องนี้ผมเป็นคนขายยา
อ๋อ
แต่ผมจะไม่พูดเรื่องยาเลย วันนี้ถ้าเราจะทำให้ได้ดีทำให้ได้เป็นเงี้ยมะนาวผมเนี่ยแค่ประมาณตอนเนี้ยเข้าย่างเดือนที่ยี่สิบ
อืมปีกว่า
ครับย่างเดือนที่ยี่สิบถูกไหมครับ
จะสอง
ๆโอ้ต้นใหญ่นะ
แล้วมะนาวผมเนี่ย อ่าปลูก
โอ้ต้นนี่ทรงพุ่มโอ้โห
นะ ยี่สิบเดือนแล้วขายได้ต้นขนาดนี้ถามว่าวันนี้ที่มะนาวได้ดีขนาดนี้ พื้นฐานการปลูกหนึ่ง เรื่องดินที่สำคัญที่สุด
อืม
อย่าไปคุยเรื่องอื่นเรื่องดินวันนี้ดินจากแปลงนี้เดิมทีมันเป็นเป็นร่องน้ำร่องเป็นเป็นสวนธรรมดาแล้วก็เป็นน้ำท่วมพอน้ำท่วมเสร็จผมก็เลยเอาไมคโครขุด
อืม
ขุดร่องขึ้นมาเพื่อทำระบายน้ำทิ้งอย่างเดียว
โอ้เอาวิดีโอให้ก่อนดิ
อืม
เอาน้ำทิ้งอย่างเดียว
อืม
พอน้ำทิ้งเสร็จเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยพอขุดมาปุ๊บเนี่ย
จะยากอยู่ใช่ไหม
พอผม มันมันกว้างสิบเมตรใช่ไหมผมก็ขุดย่องละสี่เมตรสี่เมตร
เอาลงยูทูบ ออกมา
แล้วเอาไมคโครขุดลึกเท่านี้ ลึกขนาดนี้เลย
อืม
เขาบอกว่าปกติคนขุดหลุมหลุมกันแค่นี้เขาก็ปลูกกันแล้วถ้าถามว่ามะนาวจะโตได้ยังไง
มะนาวอะไรเนี่ย
อืม
ถูกไหมครับแล้วผมขุดเสร็จเลยเสร็จผมไปเอาผักตบชวา รากผักตบชวาที่มันหมักหมมไว้เป็นปีใส่ไว้สามกระสอบใส่ก้นหลุมแล้วก็ดินกบแล้วฟางปู แล้วปุ๋ยอินทรีย์โรยแล้วก็ดินกบแล้วถึงจะปลูก
อืม
อืม
แล้วพอปลูกเสร็จเลยเสร็จพอบำรุงต้นเนี่ยวิธีการก็คือว่าไปเอาพวกขี้งัวขี้หมูขี้ไก่ที่เรามีอยู่ทั้งหมดอ่ะ
อืม
ผมจะใส่พวกเห็ดฟางเห็ดหัวเชื้อเห็ดบ้างอะไรบ้างที่มีอยู่เนี่ยเอาขี้ไก่บ้างใส่โรยมาอย่างเงี้ย
มีตะมวนแล้วหนู
แล้วก็รดน้ำก็ใช้ปุ๋ยมากับน้ำทำน้ำน้ำหยดเนี่ยใช้ปุ๋ยแค่นิดเดียวแค่กิโลเดียวเนี่ย ใส่ได้ทั้งไร่อ่ะ
อืม
อืม
ใส่ปุ๋ยแค่กิโลเดียวเพราะว่าเราเราทำระบบน้ำหยดมาเราเอาถังสองร้อยลิตรมาตั้งแล้วก็มิกรวมมากับน้ำปนมากับปุ๊บแล้วก็ใช้พวกชีวภาพ
อืม
ใช้น้ำหมักตอนนี้ผมทำโครงการก็คือใช้ปลา
ใช่สนใจมากเลยครับ
ใช้ปลาทับทิมที่จากฟาร์มซีพีอ่ะ
อืม
คือผมไปเหมามาประมูลมาเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เอาปลาตายเนี่ย
อืม
แล้วก็เอามาสร้างบ่อไว้ทำบ่อไว้แล้วก็เอาปลามาโยนใส่แล้วก็เอาน้ำตาลกากน้ำตาล
อืมจาก
กากน้ำตาล
มาใส่ใส่แล้วก็เอา
น้ำตาลมา
อี เอ็ม ใส่
อืม
แล้วก็ปล่อยให้มันย่อยสลายแล้วก็เอาน้ำมันเนี้ย มารวมกับน้ำหยดอย่างเงี้ย
อื ม
อ๋อ
แล้ว
ชีวภาพ
ที่หลุมที่ขุดไว้อย่างเงี้ย เป็นตอนนี้มันเป็นอยู่ร่องโน้นร่องริมโน้นทำไมรู้ป่ะปลามันเหลือมันไม่มีที่จะใส่ขุดหลุมหลุมหนึ่งใส่ปลาไว้สามตัวสองตัวสามตัวแล้วก็เอาดินกบ
อืม
คุณลองนึกถึงอะไรรู้ป่ะ หมาตายตัวหนึ่ง อยู่ใต้ต้นไม้ต้นไม้งามไหม
งาม
เออแล้วถ้าถามว่าวันนี้ถ้าเราเอาปลาที่มันเน่าเน่าแล้วมาฝังไว้ในดินงามไหม
อ๋อ
กับคุณเอาปุ๋ยเคมีใส่อันไหนดีกว่ากัน
อ๋อใช่ใช่ใช่สุดยอด
ชีวภาพที่สุดครับ
ใช่ครับแล้ววันนี้ผมทำสภาพดินที่คุณเห็นดินสภาพเนี้ย
แล้ว
ไปลี
ที่มันนุ่มได้อะไรมีไส้เดือนเนี่ยเห็นไหมขุยไส้เดือนเต็มเลยเพราะอะไรเพราะผมเน้นชีวภาพทั้งหมด
ใช่ใช่ครับ อืม
แล้วในส่วนนี้ผมไม่เคยใช้ยาเคมีฉีดเลย ผมใช้ยาสารอินทรีย์ที่เป็นอินทรีย์ล้วนๆอย่างโอทูอย่างเพียววัดร้อยแล้วพวกนี้โอเคทุกยี่ห้อคือคุณภาพเหมือนกันหมดแล้วที่สำคัญที่โลกต่างๆเนี่ยที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใช้อะไรรู้ไหมฮะ ใช้สมุนไพรในครัว
อืม
พริกแกงแกงเผ็ดเอามาละลายน้ำแล้วผสมกับยาชีวภาพฉีดทางใบ พริกแกงมีอะไรมีทั้งข่ามีทั้งตะไคร้มีทั้งมะกรูดมีทั้งกระเทียม พวกนี้เป็นอะไรเป็นตัวขับไล่แมลงไม่ใช่ยาฆ่าแมลงนะ
ครับ
ไม่ใช่ยาฆ่าแมลง
ตัวไล่แมลง
แต่เป็นตัวขับไล่แมลงอันนั้นมีก็มีตอนนี้ก็มียังมาก็คือ เอ่อมดไฟ
มดไฟ
แต่พวกหนอนพวกอะไรดูที่มีไหม
อืม
มีเหมือนกันแต่น้อยมาก
สวยสวย
น้อยมากเพราะว่าผมไม่เคยใช้ยาเคมีเลยเก็บมาก็กินได้เลยผักในสวนครัวผมนะผมไม่เคยนั้นเลยนะอ่ะเดินดูได้ปะ
ไป
ใช่ผมชอบมากเลยชีวภาพเนี่ยอืมนั่นแหละ
ไปดูปะ เนี่ยแล้วมิ้นท์เนี่ยเนี่ยมิ้นท์อย่างเงี้ยมิ้นท์
มันพายจะมาบังอะไรล่ะ
โอ
อยู่เฉยๆไม่เป็นไง้เนี่ย
แล้ววันนี้
พูดทำไมล่ะแม่
เราบอกให้ฟังว่าทำไมรู้ป่ะ วันนี้มะนาวราคาตอนนี้ราคาถูก ผมไม่ได้สนใจลูกเท่าไหร่นะ แต่คุณเห็นต้นไหม เดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยวประมาณเดือนกันยาคุณจะไม่เห็นยอดมะนาวอีกแล้ว
อืม
ทำไมรู้ป่ะ ผมจ้างคนมาตอนหมดเนี่ยอย่างน้อยก็คือหมื่นกิ่ง
อืม
อืม
กิ่งละห้าสิบบาทพอตัดตุ้ม ตัดอย่างเงี้ยตัดแล้วเขาเขามารับอย่างนี้เป็นตัดห้าสิบบาทแล้วหมื่นกิ่งเท่าไหร่
ใช่ใช่มัน
แล้วเราตัดกิ่งขายเพื่ออะไรเพราะว่าเราจะทำนามะนาวออกนอกฤดู
อืม
มะนาวขายแพงช่วงมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา พอปลายมิถุนาปุ๊บมะนาวจะถูกลงก็คือเขามะนาวปีพอเขาพอมิถุนามะนาวดกพอกรกฎาเนี่ยตอนเนี้ย ตายตลาดตาย
ตลาดตาย
เพราะนั้นวันนี้เราก็คือตอนกิ่งทั้งหมดเลยพยายามตอนกิ่งทั้งหมดเลยตอนกิ่งนั้นนั้นที่สมบูรณ์คิดว่าตอนตอนได้หมดเลยจ้างคนงานตอนให้หมดเลยตอนหมดเพื่ออะไรเพราะเราต้องการทำรุ่นต่อ
อืม เก่งนะ
แม่ดู
เราตัดกิ่ง
ส้มเขียวหวาน
พอตัดกิ่งใช่ปะย้อนกลับมาห้าเดือน เราต้องการออกมกรากุมภาใช่ปะกุมภาใช่ปะมกรา
ส้มเขียวหวานนะคะ
ธันวาพฤศจิกา
พฤศจิกา
ตุลา แล้วก็กันยาเพราะนั้นพอกันยาเนี่ยเราตัดให้เหลือแต่ตอเลย
เมดูนั้น
อืม
แล้วมันก็จะแตกพอมันตัดปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะแตกใบอ่อนใหม่ใช่ปะพอแตกใบ
เป็นพวงเลยอ่ะ
ใช่
อ่อนปุ๊บแล้วเราใช้ปุ๋ยชีวภาพอัดพื้นดินอัดลงดินพวกขี้งัวขี้หมูขี้ไก่ใส่ไปเยอะๆไม่ต้องมาคุยเรื่องยาเคไม่ที่อะไรทั้งสิ้น
อืม
เอาชีวภาพล้วนๆแล้วก็อัดน้ำหนักๆพออัดน้ำปุ๊บแล้วมันแตกใบอ่อนไหมพอแตกใบอ่อนปุ๊บไม่นานปุ๊บเราก็บำรุงต้นใช้สูตรสิบสอง
อาบน้ำหนัก
สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็
ๆอืม
บำรุงต้นสะสมอาหารเข้าไปใช่ปะพอสะสมอาหารเสร็จเดี๋ยวมันก็ติดตาดอกพอติดตาดอกปุ๊บนับไปนั้นห้าเดือน พอเข้าเดือนที่หกขายลูกได้ออกมกอะไรอะ ออกกุมภา
กุมภา
มีนาเมษาพฤษภาห้าเดือนสี่เดือนเนี่ยคุณขายลูกไปนี่
ห้าเดือน
โอเคไหม
แค่
พอมาถึงช่วงแล้วเห็น
แค่เอ่อ ลูกขนาดนี้ตามตลาดเมื่อกี้นี่ สามลูกสิบเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
ถือว่าแพงนะแถว
ใช่ใช่ใช่อันนี้ยังนอนเตือนเดี๋ยวไปดูตรงนี้นะนี่คือตรงนี้มันเพิ่งจะเริ่มตอน นี่ก็ออกบ้างไม่ออกบ้างตอนนี้ เมื่องานเกษตรที่ท่าม่วงเนี่ย ที่เขาเป็นคนปาจีนเขาขายกิ่งพันธุ์ของแป้นพิจิตร แล้วผมไปคุยกับแกแกก็เลยเข้ามาดูสวนเนี่ย เขาก็บอกว่าตั้งเขาปลูกมะนาวมาก็ไม่ใช่น้อยเจอสวนมาก็ไม่ใช่น้อย เขาบอกว่าเจอที่เนี้ยปีกว่าเขาเชื่อ ดูต้นก็รู้ดูกิ่งก็รู้ต้นสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ดูที่กิ่งก่อน
ใช่ครับ
ดูคุณดูกิ่งว่ากิ่งเนี่ยมันอ่อนหรือกิ่งแก่
อ๋อ
ถ้ากิ่งถ้ากิ่งอย่างเงี้ยมันเป็นกิ่งแก่มันจะต้องเป็นสีดำ แต่อันนี้กิ่งขาวเขียวมันเป็นไม้อ่อนอยู่อะจริงปะเนี่ยต้นมันยังอ่อนอยู่เห็นปะ
อ๋อ
เพราะความสมบูรณ์ก็เห็นเอ้ต้นนี้เป็นเป็นพันธุ์มีหนามนะ
พันมีน้
ต้นนี้พันธุ์มีหนามนะเนี่ย แล้วคิดดูถ้าต้นมีหนามเนี่ยเราเก็บก็ยากตอนก็ยาก แต่ลูกมันก็โอเคเหมือนกันแต่สู้นุ่นไม่ได้ มันจะมีปนมา
นี่อยากเก็บใช่ไหมนี่อยากเก็บมะนาวใช่ไหม
มันแบบเป็นต้นๆเลยอย่างนี้
โอ้ ลูกมะนาว อ๋อ ตอนนี้เราเก็บขายยังไงครับเนี่ยขายเป็น
นี่ส่งส่งลูกละบาทเอง
ลูกละบาทขนาดช่วงนี้ลูกละบาท
อุลบาทก็โอแล้ว
ก็โอเคแล้ว เอาจริงนะครับเนี่ยผมว่า
เขาไปขายเนี่ยเขาขายลูกสองบาทเนี่ย
ผมไม่ได้คิดถึง ผมไม่คิดว่าลูกละสามสี่บาทเลยผมคิดแค่ลูกละบาทก็โอเคแล้วเนี่ย
แต่รุ่นนี้เขาจะ
ขอขออนุญาตเอารูปลงเฟซนะคะ
เอาเลยครับเอาเลยครับเดี๋ยวดูกิ่ง
เนี่ยผมจะเปิด
ที่เดี๋ยวไปต้นทางโน้นมันเป็นต้นดอกอะ
คลิปให้ดูเลย
เอาเลยเต็มที่เลย
เนี่ยโหนี่ ลูกมันใหญ่มากเลยนะ
ลงยูทูบแป๊บเดียวดังเลยเนี่ยส่วนเนี้ย
เนี่ยเนี่ย
นี่
เดี๋ยวคนมาไม่ขาดสายเนี่ย
เก็บเอาไปกินเก็บเอาเอาเลยนะเก็บเอาเลยนะ
เอาจริง เพราะว่า มะนาวไอ้ ธรรมดามันผมเคยได้ยินแค่ว่ามะนาวไข่ไร้หนามใช่ไหมใช่ไหมพี่เนาะ
ปาดดู
ใช่
อันนี้ผมไม่เคยได้ยินมะนาวเป็น <laughs> เป็นไร้หนามเนี่ย
ใหญ่มากอ่ะ
แล้วของจริงก็อย่างเงี้ยที่ผมถึงบอกว่าถ้าจะซื้อจะอะไรนะอย่าเพิ่งซื้อยังไงก็มาคุยกันก่อนแล้วผมจะเป็นคนอย่างเงี้ยก็คือว่ามาคุยกันแล้วทำยังไงให้ได้
ลูกใหญ่นะ
ผมไม่เคยปิดบังไม่เคยหวงวิชา
จับบางลูกมันจะนิ่มๆนะ
เยอะนะ
เพราะเราจะเน้นเน้นกับ
ใหญ่จน
ดินดีมาก
นี่อย่างเงี้ยดูนะ
อ๋อ
ถ่ายได้เนี่ยดูเลือกเลือกเอาถ่าย
ดูดินดินดีมากดินไม่ใช่ไม่ใช่ดงไส้เดือนเนี่ยดินดีมาก
หลานเก็บเป็นเหรอ
คือเราเน้นอินทรีย์ไง
เดี๋ยว
เน้นพวกชีวภาพให้หมดเลย
ป๊าด
โอ้ลูกเนี่ย
จับแล้วทีนี้แจ็คกี้เห็นแจ็คกี้จะบ่นนะว่าเราไม่ได้ไป
เออนะให้แจ็คกี้นะ ว่าไอ้ช้างอยู่เยอะเดี๋ยวจะพามาเที่ยวอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับ
มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว คือคือเอาอย่างนี้ถ้าสมมติว่าถ้ามากันแบบหลายๆคนนะ ที่นี่มีที่พักให้ฟรีไม่ต้องมาเช่า
โอ้โห
แล้วมาทำกินกันมีห้องพัก
โอ้โห
อ๋อ
มาห้องพักแล้วก็มาสมมติว่ามาเรียนรู้มาอะไรให้
เย็นวันเสาร์เย็นวันเสาร์มาเนี่ย
เออ
ให้นะให้วิธีไปแกเรียนรู้ว่าทำยังไงทำให้สำเร็จแล้วก็มาจัดเหมือนจัดอ่านั่งกินกันอะไรกันเงี้ยสังสรรค์กัน
พูดจนขนลุก
อืม
แล้วให้จากมาเลยสี่สิบคนห้าสิบคนเดี๋ยวมีเดี๋ยวไปดูที่พัก
เออ
คือเป็นห้องใหญ่แล้วก็กางเสื้อปูแล้วก็มีพัดลมมีอะไรให้อย่างดี
โอ้ยตายตายตาย
อยู่
พูดจนขนลุก
ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นยกเว้นแต่ว่าซื้ออะไรทำกินกันแค่นั้นเอง
โอ้ น่าไอเรื่องทำกินไม่ซีเรียสหรอ
ไม่ซีเรียสค่ะ
โอ้ยตายอาทิตย์หน้าเลยนะที่บ้าน
อาทิตย์หน้าเรากลับบ้านไงเราต้องไปหาลูกก่อน
เนี่ยผม
เก็บนี่แป๊บนึงฝากพี่มนต์นะ
พี่ไอ แกบอกว่าเอ้ยเพื่อนพี่บอกอยู่นู่นบอกมะนาวไร้หนามโอ้ยมะนาวไร้หนามแบบไหนวะไม่เคยเห็นนะเนี่ย
แล้วดูว่าเห็นมีหนามไหมมัน
ไม่มี
เออ
ก็มีนะ
จริงๆ
มีนะแต่มัน
ไม่ใช่ไม่มีนะแต่ว่ามันเป็นหนามที่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยเราเข้าไปเก็บได้อะไรได้ไหมแต่ถ้าไปดูต้นที่มันมีหนามโอ้โหก็จะเข้าไปเก็บแต่ละลูกจะอะไรเนี่ย
เล็กๆเออ ลูกใหญ่เลย ยังใหญ่เลย
โอ้โรชาตอนกิ่งไม่ตอนกิ่งแต่ตอนกิ่งเล็กนะฮะ
เนี่ยมโรชาเขาตอนกิ่งมาเล็กๆเขาตอนหมดแล้ว
เดี๋ยว สามร้อย เขาผมซื้อมานะ